ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันประจำวันที่28พฤศจิกายนครับซึ่งก็ต้องบอกว่าต่างชาติออกมาแชฉแล้วคํมเมนเต็มแนวไม่สนโลกครับลุยใส่ร้ายไทยเนี่ยยิงก่อนกับการฟ้องเวทีโลกพร้อมกับยังมีอัปเดตล่าสุดครับกลายเป็นว่าความแตกคนงานนับแสนนั้นใกล้อดตายเต็มทน ซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่กองทัพบ,บกออกมาแฉยับเดินกับข่เมนว่ายังคงมีความเคลื่อนไหวด้านกําลังพลอยู่และก็วัสยุอุปกรณ์หลายต่อหลายอย่าง ซึ่งเราสามารถตรวจพบได้เป็นกรณีล่าสุดด้วยโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างสูงเช่นเดียวกันเพราะเหมือนขเมนจะใช้โอกาสนี้ที่เรากําลังชุลมุนวุ่นวายครับภายในประเทศอยู่เนี่ยขยับเข้ามารุกคืบและก็เต็มแนวหน้ามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอัปเดตล่าสุดออกมานะครับกับทหารแนวหน้าในพื้นที่เนี่ยก ว่าถึงแม้ว่าจะกระแสดอบลงจากเงีเงยบๆลงไปแต่ขมิ้นมาเพียบเลยนะครับก็คือมาเต็มแนวซึ่งก็เป็นภาพถ่ายจากกล้องในวิชั่นนะครับที่จับภาพขามิ้นได้คือจับมาตั้งนานแล้วนะครับน่าจะจับมาเกือบเดือนได้เลยนะแล้วขมิ้นก็ยังอยู่จุดนั้นเติมกําลังพลเข้ามาอยู่เป็นระยะพร้อมกับเดินประชิดเนี่ย มาสู่หน้าแนวแล้วแล้วประกอบกับถ้าเกิดดูจากภาพต่างๆที่เขมเมอัปโหลดลงมาล่าสุดเนี่ยเหมือนจะมีการเตรียมความพร้อมนะครับเป็นระยะนะโดยเฉพาะภาพที่มีการรวมพลกันมีการยืนแถวการรวมกลุ่มกัน แล้วก็วางแผนต่างๆนานาซึ่งก็ยังมีภาพในปราสาทตาควายด้วยที่นำเอาตัวปราสาทนั้นมาสร้างเป็นฐานที่มั่นทางทหารซะเลยนะครับกระสอบทรายเนี่ยอุดไว้ทุกรูไม่ว่าจะเป็นรูซ้ายรูขวาตรงไหนที่มีรูเนี่ยขาามินอุดไว้หมดเลยในบริเวณบริเวณปราสาทตาควายนะครับยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับกับอัปเดตล่าสุดออกมานะครับกลายเป็นว่าจ่าสมครกเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะรู้จักกันดีนะที่เคยมีภาพบอกมานะครับว่ามีการแบกอารบจีเนี่ย มาจี้ใส่ฐานในเราในช่วงหนึ่งก่อนที่จะมีการประทะก,กันในห่วง5วันโดยตอนนี้อัปเดตออกมาครับกลายเป็นว่าจ่าสมครกนั้นกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งก็ตั้งแต่มีเหตุปะทะกันร,รอบแรกครับจนตกลงหยุดยิงกันชั่วคราวเนี่ยตั้งแต่นั้นมาฐานบริเวณภูผีครับใกล้กับเขาสัตะโสมนั้นโดยเป็นฐานของจ่าสมครกเองที่อายุ72ปีไม่ปรากฏตัวอีกเลยนะครับทั้งทั้งที่จุดนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดเลยนะที่บ้าคอนเทนต์ลงรูปกันํำแต่ว่าไม่มีคลิปปหหรรรรือว่่่าาูจสสมมคคกลุดัั้งงงนึึซ สุดท้ายครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยตานขเมห็นเองครับในฐานบริเวณบูผีนั้นก็ได้ออกมาโพสต์อะไรลงภาพพร้อมกับบอกว่าคิดถึงพี่ชายและก็นักครบของฉันก็คือจ่าสมครกนั่นเองก็น่าจะเป็นเครื่องการันตีได้นะครับว่าตอนนี้จ่าสมครกเองเป็นปุ๋ยไปแล้ว บริเวณฐานปฏิบัติการภูผีที่มีการประทะก,กับในเราซึ่งในช่วงที่มีการประทะก,กันเนี่ยก็มีแบบข้อมูลออกมารายงานออกมานะครับว่าเป็นปุ๋ยเนี่ยนับร้อยเลยเพราะว่าตรงนั้นสู้กันหนักเลยใกล้กับเขาสัตตโสมใกล้กับปุ๋ยพุ่มมะเขือนี่ก็เป็นรายงานล่าสุดที่อัปเดตออกมาครับตามที่มีข้อมูลนะก็คงต้องรอย,ยืนยันอีกรอบหนึ่งอย่างเป็นทางการครับว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้ถือว่ามเม่นนั้นเริ่มที่จะออกลายอีกแล้วนะคร,น,คารนานาริิงงฟ้อทตชย ร้ายหนาในเรายิงกอดบริเวณบ้านหนองยาแก้วพร้อมกับยังมีการกล้าอ้างว่าทุ่นระเบิดที่เราเหยียบล่าสุดรายที่7นั้นเนี่ยเป็นทุ่นระเบิดเก่าคือด้งทุกอย่างเลยสําหรับขมิ้นไม่ยอมรับอะไรทั้งสิ้นจนถึงขั้นทัพบกของเราเนี่ยออกมาตอบโต้ชี้แจงเหมือนกันว่ากรณีของขมิ้นนั้นบิดเบือนชัดเจนแล้วก็ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับการวางกําลังของขมิ้นด้วยในพื้นที่บริเวณแนวชายแดนกองทัพภาคที่สองเองซึ่งเรื่องนี้นะครับกองทัพบกก็เร็วมาชี้แจงสู้แล้วว่าขมิ้นนั้น าานะซึ่งหลักฐานของเราเนี่ยมันพิสูจน์ได้ชัดเจนมากและก็ประกาศลั่นออกไปครับว่าตอนนี้เราเตรียมกําลังป้องกันแผ่นดินไทยของเราเนี่ยตามกฎการใช้กําลังอย่างเข้มงวดก็กลายเป็นในระหว่างที่ไทยเรากําลังเผชิญหน้ากับวิกฤตน้าท่วมภาคใต้อยู่นะครับแต่ว่างูผิดข้างบ้านเนี่ยก็ยังชวนจังหวะก,กัดไทยไม่เลิกชวนตีชวนเล่นอยู่แบบนั้นโดยสิ่งที่กระทรวกงกลาโหมพอคำเเม่น,นครับได้กล่าวใส่ร้ายไทยเรานั้นเนี่ยก็มีเนื้อหาพูดถึง สถานการณ์แนวชาดแดนของไทยเราด้วยเรื่องแรกเนี่ยก็มีการระบุว่าฝั่งไทยเราครับจับกลุ่มฐานกมบ,บูชาเนี่ยทั้งหมด18นายอย่างผิดกฎหมายอันนี้คือแถกับนานาชาติไปดือด้อเลยกับขมิ้นครับแต่ว่าเราก็โต้แย้งเรื่องนี้นะเราบอกว่ามันไม่เป็นความจริงเลยนะครับเพราะฐานกมบ,บูชาทั้ง18นายเนี่ยได้ยอมจำนนจากการสู้รบในพื้นที่แล้วฝั่งกองทัพไทยเราครับได้ทําการปลดอาวุธควบคุมตัวไว้ภายใต้หลักกฎหมายสากล แล้วในระหว่างควบคุมตัวครับก็ได้มีการดูแลภายใต้หลักมนุษยธรรมและก็เปิดให้ผู้แทนองค์กรต่างๆเนี่ยสามารถเข้าเยี่ยมได้ตามปกติและก็เปิดเผยอย่างโปร่งใสด้วยจึงไม่ใช่การจับกลุมและก็ควบคุมตัวโดยมีชอบตามที่ถูกกล่าวหาแต่อย่างใดส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ขมิ้นบอกว่าไทยเรายิงใส่พลเรือนก่อนในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนั้น อันนี้เราก็ตอบตู้เหมือนกันนะครับขมินคือกล่าวมาหาเราแบบไม่มีหลักฐานไร้หลักฐานมากๆเราก็ตอบกลับไปว่าอันนี้ก็ไม่เป็นความจริงเหมือนกันนะครับก็ยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั้น เป็นลักษณะที่ฝ่ายกัมบูชาครับเจตนาโจมตีใส่ไทยเราก่อนจากนั้นฝ่ายไทยเนี่ยก็ทาการยิงเตือนไปหนึ่งรอบเพื่อตอบโต้ตามกฎการใช้กําลังแล้วหลังจากนั้นที่เรายิงตอบโต้ไปครับก็ยังพบความผิดสังเกตนะที่ฝ่ายกัมพูชายังพยายามใช้ปฏิบัติการข่าวสารโจมตีให้ร้ายและก็สร้างบันญ,ญหลักฐานเท็จเนี่ยบิดเบือนใส่ร้ายไทยเราเหมือนเดิมเรียกว่าเป็นการจัดฉากในเวทีต่างประเทศซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นประเด็นหลักประเด็นสําคัญเลยที่เราได้รับการยืนยันจากคณะเอออทีของฝั่งไทยเราเนี่ย บอกว่าทุ่นระเบิดที่เราเหยียบล่าสุดเนี่ยเป็นทุ่นระเบิดใหม่อย่างแน่นอนซึ่งเรื่องนี้ครับขมรนก็บอกว่ามันเป็นทุ่นระเบิดเก่าแล้วไทยเราจัดฉากเหมือนเดิมโอ้โหกลายเป็นว่ายังปล่อยข่าวเท็จดางต่อเนื่องนะครับเราก็ตอบโต้กลับไปแหละว่าในประเด็นการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนั้นเนี่ยเราก็ยังคงดําเนินการเหมือนเดิมใน5พื้นที่อย่างต่อเนื่องแม้ว่าระยะแรกเนี่ยจะพบการขัดขวางจากฝ่ายกัมพูชารวมถึงการลักลอบวางทุ่นระเบิดใหม่ในบางจุดและก็ลอบตัดและขโมยรั้วลวดหนามของฝั่งไทยเรา แล้วก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้กับสิ่งที่กมเมรนใส่ร้ายนะครับท้าบุกก็ยังบอกว่ามีทั้งกันบอกว่าฐานพรานไทยเราเนี่ยข่มขืนแรงงานกัมบูชาแล้วจากการตรวจสอบเนี่ยก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดบวกกับการที่จุดประทัดเนี่ยแล้วบอกว่าไทยเรายิงในบริเวณจังหวัดจันทบุรีอันนี้เราก็ตอบโต้ไปเหมือนกันนะครับเป็นการตอบโต้ล่าสุดเลย แต่ว่าสิ่งที่เราแฉขมิญไปเอกรอบหนึ่งก็คือขมิตอนนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวด้านกําลังพลและยุทโธป,ปกรณ์ตรวจพบอย่างต่อเนื่องด้วยทั้งการผัดเปลี่ยนกําลังปรับที่ตั้งและก็ขยับอาวุธจํานวนหลายจุดซึ่งนี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดในฝ่ายความมั่นคงของไทยเรานะครับที่ตอบโต้ขมิไปนะแย้งมาแบบไหนเราก็ตอบโต้ไปแบบนั้นแล้วตอบโต้ไปทีละช้อยทีละข้อพร้อมกับใส่เหตุผลประกอบไปด้วยหลักฐานประกอบไปด้วยแต่ที่ผมสนใจเนี่ยก็คือการปรับกําลังของข,องขมินะครับและก็การขยับอาวุธเนี่ย จำนวนหลายจุดซึ่งเราไม่รู้เลยนะครับว่าขมิ้นจากขยาวุธไปอยู่ตรงจุดไหนบ้างแต่ที่แน่ๆเนี่ยน่าจะอยู่ในจุดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงอยู่ไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาควายเอ่ยภูมะเขือเอ่ยช่องอันมาหรือแม้แต่ช่องบุกนะครับที่เราต้องระวังกันเป็นอย่างดีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการอัพเดตครับจากบริเวณแนวชายแดนของไทยเราก็คงต้องเฝ้าระวังกันต่อไปนะครับกับสถานการณ์ในพื้นที่ซึ่งเรายังไว้ใจขมิ้นไม่ได้จริงๆนะครับรอบนี้เอาเรามาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับกลายเป็นว่า ต่างประเทศเนี่ยตบหน้าคามรอีกรอบหนึ่งครับและก็ออกมาหันคาดการเศรษฐกิจกัมบูชาที่อาจจะลดลงมากกว่า4%ปเซตในปีหน้าด้วยหลังจากที่มีการประทะก,กับไทยเราซึ่งก็เป็นสำนันข่าวต่างประเทศเลยครับเที่ยวมารายงานว่าตอนนี้คามรน,นั้นสุดอย่างหนักและก็มีผลกระทบจากหลายปัจจัยรวมถึงความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนกับฝั่งไทยเราทําให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ลดหวบลงเยอะมากและก็กิจกรรมการเงินซบเซาจริงๆซึ่งก่อนหน้านี้นในปี67ครับเศรษฐกิจกัมพูชาเนี่ยมีการเติบโตถึง6%นะครับแล้วในช่วงต้นปีของปี68เนี่ยในช่วงที่ยังไม่ปร,รับกับไทยเรานะครับเติบโตมาถึง6.8%นะแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์ประทะแนวชายแดนเกิดขึ้น นะครับกลายเป็นข่ามนั้นอดอยากมากกว่าเดิมเศรษฐกิจจากที่กําลังโตก็ลดลงมาถึง4%อร์เซนตะครับตอนนี้เหลือเป็นแค่4%เท่านั้นซึ่งก็เป็นผลเสียมาจากการสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวแรงงานส่งกลับประเทศนอกจากนี้ก็ดไมไอหนี้ภาคเอกชนของ,องขมินครับอยู่ในระดับที่สูงขึ้นมากๆนี่เสียเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วพร้อมกับความหมอนแดในการกำกับดูแลธรรมาภิบาลแล้วก็อาจจะเสี่ยงต่อ สถานภาพทางการเงินของขเขมรด้วยอันนี้เป็นสื่อต่างประเทศนะครับที่เป็นสื่อแรกที่ออกมาพูดถึงขเขมรว่าตอนนี้สุดอย่างหนักอีกสื่อหนึ่งครับที่ทำเอาขเขมรรับความจริงไม่ได้เลยกลุ่มสิทธิมนุษยชนครับที่ออกมาบอกว่าแรงงานขเขมรเนี่ยที่กลับจากไทยเรากลายเป็นว่า นับแสนคนนะใกล้ที่จะอดตายมากยิ่งขึ้นโอ้โหนี่ไม่ใช่สื่อจากไทยเรานะครับแต่ว่าเป็นสื่อจากต่างประเทศนะแต่เขามิก็ยังไม่ยอมรับพร้อมกับบอกว่ามันไม่ใช่ความจริงแต่อย่างใดเพราะตอนนี้แรงงานกัมพูชานั้นมีงานรองรับหลายตําแหน่งซึ่งก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าแรงงานที่เดินทางกลับเนี่ยได้รับความช่วยเหลือต่างๆนานาครับรวมถึงเข้าศูนย์รับรองมีบริการขนส่งพากลับจังหวัดบ้านเกิดช่วยแบกข้าวของฟรีมอบน้ําดื่มฟรีรวมถึงอำนวยความสะดวกและก็จัดเทศกาลเนี่ยจ้างงานไปแล้ว577ครั้ง แล้วเขมรอ้างว่ามีแรงงานเนี่ยมากกว่า280,000คนที่ได้ทํางานในภาคอุตสาหกรรมอย่างเป็นทางการและก็ยังมีตําแหน่งว่างอีกราว80,000ตําแหน่งซึ่งก็ยังมีการต่อว่ามนุษยชนด้วยนะครับบอกว่าการค้นพบการแบบนำข้อมูลข่าวสารของกลุ่มนี้เนี่ยไม่เป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์ และก็ไม่อาจยอมรับได้เพราะรายงานดักล่าวเนี่ยพึ่งพิงเพียงแค่รายงาน56คนเท่านั้นและก็อ้างว่าไม่สามารถเป็นตัวแทนของแรงงานมากกว่า9,000 90, ชีวิตของขมรได้ที่กลับจากฝั่งไทยเราแล้วที่เป็นพิคเบื้องหน้นครับขมรก็เรียกร้องนะให้สำนักข่าวต่างประเทศนั้นเปิดเผยข้อมูลของผู้ให้สัมภาษณ์เพื่อที่ทางขมรเองจะได้ติดต่อไปและก็มอบความช่วยเหลือให้งานคนเหล่านั้นโอโ้โลกสวยมากนะครับถ้าเกิดว่าเปิดข้อมูลไปทั้ง56คนเนี่ยตายอย่างเหี้ยดแน่นอนครับพอพูดแบบนี้แล้วเหมือนขมรเขาจะกลิ้วมากๆ ว่าเฮ้ยไม่จริงนะฉันไม่ได้แบบอดอยากขนาดนั้นแต่ไม่ยอมรับความจริงนะครับทะลักเข้ามาใดเนี่ยเป็นว่าเล่นนะเราเองก็จะเอาไม่อยู่อยู่แล้วนะครับคือทะลักเข้ามาเยอะมากแล้วแรงงานที่ทะลักเข้ามาเนี่ยพูดไปเสียกันว่าอดอยากไม่มีงานทํางานเงินน้อยสวัสดิการต่างๆเนี่ยมันก็น้อยลงไปตามถ้าเกิดว่าเป็นรายงานจากฝั่งไทยเราเป็นรรยงานจากเขมรเองมันก็คงไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับแต่นี่เป็นรายงานจากต่างประเทศนะที่พูดพร้อมกันเลยกัยกบ2ส,สื่อสําสำนักนะครับบอกว่าเขมรนั้น ใกล้อดอยากใกล้อดตายครับกับแรงงานพร้อมกับพิษเศรษฐกิจคิดผิดมาประทะก,กับไทยเราเนี่ยเสียหลายดิ่งเยอะมากกับขมิ้นเองแต่ว่าตอนนี้หุ้นเซ็นก็ยังไม่หยุดไม่หย่อนนะครับยังมุ่งหมายที่จะมาล้ําดินแดนไทยเรามาเอาดินแดนไทยเราเหมือนเดิมซึ่งเราก็ต้องตอบโต้ไปแบบ สมน้ำสมเนื้อเหมือนกันกับกรณีปัญหาบริเวณแนวชายแดนของไทยเรานะครับก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันหลังจากนี้นะว่าขามรจะมีปฏิก,กิริยาอย่างไรกันบ้างพเพราะเสริมทัพเนี่ยแน่นเหลือเกินนะครับรวมถึงถนนส่งสเสบียงต่างๆเนี่ยขมรมีพร้อมรู้สึกว่าจะพร้อมแบบเยอะมากด้วยก็คงต้องติดตามและก็เฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัเดทในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย